เสร็จเนี่ยนะครับแล้วมันยังมีความชื้นอยู่ก็ต้องหาวิธีกำจัดความชื้น
ค่ะ ต้องตากแดดผึ่งลม
ถูกต้องแล้วที่ที่ใกล้หนาที่สุดก็หันไปซ้ายขวาอ้าวตรงถนนนั่นเอง
แต่จริงๆไม่สามารถทำได้นะ
แต่ชาวนาก็บอกอุ้ยขอหน่อยละกันที่หนองคายแต่ดูเหมือนไม่ได้ขอหน่อยเลย
ค่ะ ค่ะ
เป็นระยะทาง8 กิโลเมตรที่ไปกินเลนจักรยานไว้หมดเลยอ่ะแล้วก็บอกว่าเขาก็ฝากเตือนคนขับขี่ด้วยนะระวังหน่อยเพราะเขาตากไว้แบบนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปดูภาพหน่อยละกันครับ ก็ตากเป็นทางยาวแบบนี้เลย
คือนอกจากจะยาวแล้วเนี่ยคือยังกินพื้นที่มาอีกมากกว่าครึ่งเลนน่ะสำหรับถนนฝั่งนี้อะค่ะ
คือ ลองคิดถ้าเราขับขี่ไปถนนสายนี้เนี่ย
ค่ะ
ต้องระวังเป็นอย่างมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นภาพมาจากถนนเลนจักรยานช่วงบ้านหาดคำบ้านสีกายจังหวัดหนองคายครับเป็นระยะทางยาว8 กิโลเมตรนะครับชาวนาเขาก็ใช้เป็นลานตากข้าวนะครับเขาบอกว่าขอเอาข้าวเปลือกมาตากชั่วคราวก่อนละกันหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยข้าวเปลือกมันยังมีความชื้นปะปนสูงอยู่แต่ว่าลานตากพืชผลทางการเกษตรส่วนกลางเนี่ยไม่มีเพียงพอต่อความต้องการจึงต้องมาตากข้าวริมถนนหนทางแบบนี้ชาวนาคนหนึ่งเขาบอกกับเรานะครับบอกว่าเขาต้องนำข้าวมาตากที่ถนนเพราะว่ามันไม่มีที่จะให้เขาตากแล้วนะครับระหว่างวันก็จะมีคนมาคอยเฝ้าการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาป้องกันคนมาขโมยข้าวเปลือกทั้งนี้ ชาวนาก็เลยฝากบอกคนใช้รถใช้ถนนนะครับบอกว่าใครจะขับรถผ่านไปมาเพิ่มความระมัดระวังในการขับขี่ด้วยนะครับ
แบบนี้ก็ได้เหรอ
นะ <laughs> ครับ แล้วจากปัญหาการตากข้าวริมถนนเนี่ยมันก็ส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุหลายครั้งแหละครับแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตด้วยโลกออนไลน์ต่างวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมนะครับบอกว่าเอาจริงๆนะพี่น้องชาวนาไปตากที่อื่นจะดีไหมขณะที่ชาวนาก็ออกมาโต้แย้งบอกว่าถ้าไม่ให้ตากบนถนนเนี่ยก็หาที่ให้เขาสิเขาจะไปตากที่ไหนล่ะเขาก็ไม่รู้อ่ะก่อนหน้านี้ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาได้กำหนดมาตรการห้ามชาวนาตากข้าวบนถนนอีกแล้วก็ให้ผู้นำหมู่บ้านแล้วเป็นผู้ที่ไปหา เป็นผู้หาสถานที่ตากข้าวให้กับชาวนานะครับคือบอกเลยให้ผู้นำหมู่บ้านเนี่ยไปพูดคุยไปหาที่มาให้ได้แต่กลับพบว่ายังมีชาวนาหลายรายในพื้นที่ยังนำข้าวเปลือกมาตากแดดบนถนนแบบนี้อยู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจึงได้ประกาศสั่งห้ามชาวนาตากข้าวบนถนนเด็ดขาดนะครับแล้วก็หากว่าใครฝ่าฝืนเนี่ยจะจับกุมดำเนินคดีตามกฎหมายเลยนะบางพื้นที่เขาก็เอาจริงเอาจังแต่ว่าบางพื้นที่ก็ยังคงผ่อนปรนให้อยู่แบบนี้นั่นเองครับ
ค่ะ